ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาแนะนำ bloodline นะครับ หรือตระกูลกากเนี่ยที่มันตีบอสได้นะฮะทุกคนอาจจะมีบางคนเนี่ยที่รู้แล้วนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่แหละ ส่วนใหญ่เนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ ไอ้ที่ผมจะมาแนะนำให้กับทุกคนเนี่ยคือไอ้พวก bloodline หนึ่งทับหกนะครับทุกคนครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าไอ้พวก bloodline หนึ่งทับหกเนี่ยสามารถล่าสัตว์หางได้นะครับ แล้วก็ดีมากด้วยนะฮะทุกคนครับคือแบบว่าผมเองเนี่ยที่เออไม่คิดนะว่ามันจะล่าได้แต่ลองลองนะครับ ลองเอามาล่าดู เฮ้ย มันใช้ได้ว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะเออก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนครับ ผมเชื่อได้เลย ร้าน ไอ ดี มีติดแน่นอนครับ ทุก ไอ ดี แน่นอนอ่ะหนึ่งทับหก หนึ่งทับห้าใครไม่มีนี่ไม่เชื่อนะเอาจริงๆ ใครไม่มีไม่เชื่อนะเออเป็นไปไม่ได้มันต้องมีครับ มาฮะทุกคนเริ่มกันที่อันแรกเลย อันแรกเนี่ย อันแรกนี่เลยครับ อันแรกเลย stone อันแรกจริง ๆ ครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็น element นะครับทุกคนครับหนึ่งทับห้าเท่านั้น อยู่อันแรกเลยนะทุกคน เออ อันนี้เลยครับ อันแรก อันที่สองครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกคนก็คือคริสตัลครับทุกคนครับ คริสตัลเนี่ยตีบอสได้เหมือนกันนะ เออทำไปเล่นไป เออ <laughs> แล้วก็อันต่อมาครับ อันต่อมาเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งครับทุกคนครับ น้ำแข็งหนึ่งทับหกฮะ แล้วก็มีอะไรอีก อืม ไม่มีแล้วนะครับหนึ่งทับหกไม้เนี่ยไม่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  work ครับ ผมลองแล้ว แล้วก็ไออันนี้ อ่าอะไรนะ ไอ storm เนี่ย storm ก็ไม่ work ครับทุกคนครับ explosion ก็ไม่ work นะฮะ สรุปแล้วเนี่ย bloodline ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน มีดินหนึ่งทับหกนะครับ น้ำแข็งหนึ่งทับหกแล้วก็คริสตัลหนึ่งทับหกนะครับ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นธาตุดินครับทุกคนครับ ธาตุดินหนึ่งทับห้านะฮะ โอ้โห มาเลย มาเริ่มกันที่ธาตุดินเลยครับ ธาตุดินเนี่ยผมจะแนะนำเป็น skill นี้ skill เดียวนะทุกคน skill ulti นะครับ นี่ skill ulti ที่เหลือเนี่ยผมผมไม่ไม่ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์จริงๆเนี่ยคือ skill นี้ฮะทุกคนครับ แล้วก็อันต่อมาเนาะ อันต่อมาจะเป็น Bloodline แล้วครับ Bloodline คิตตันเนี่ยผมแนะนำเลยครับ เป็น skill ulti ฮะทุกคนครับ ผมจะ set ulti ไว้เลยเนาะปั๊บ แล้วก็อีกอันนึงครับ น้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็น skill สุดท้ายครับ skill ulti เหมือนกันครับทุกคนครับ นี่เดี๋ยวผมเซตไว้ skill นี้ แล้วก็ดินใช่ไหม ดินอันนี้เนี่ยก็ตีได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยแรงเนาะ ก็เซตมาก็แล้วกันครับทุกคน นี่เลยทุกคน แค่นี้เลยครับ แค่นี้เนี่ยตีสัตว์หางได้แล้ว แต่ถึงจะไม่แรงก็เหอะ แต่มันก็หนึ่งทับหกอ่ะ มีทุกคนนะครับทุกคน ไอ้พวกนี้เนี่ยผมแนะนำให้แบบใส่เสริมช่องเนาะ สำหรับการตีสัตว์หางเนี่ยสำหรับแบบช่องใครที่ยังไม่เต็มนะครับ เอาไอ้พวกนี้เนี่ยไปเสริมได้นะครับ ทุกคนครับ อ่า โคตรดีผมบอกเลย ดีเกินคาดอะทุกคน มาเดี๋ยวผมจะขอเพิ่ม damage หน่อยนะครับ damage เนี่ยผมแนะนำเป็นโหมดอะไรก็ได้ที่สามารถเพิ่ม stat ให้เราแบบเยอะได้ที่สุดนะครับ ยิ่งเยอะได้ยิ่งดีนะฮะทุกคนครับ stat อะเอาเป็นโหมดอะไรก็ได้เนาะ โหมดอะไรก็ได้เปิดไปเลยครับทุกคนครับ แล้วก็ใช้ของตามนี้เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวบอกอีกทีนึง skill element นะครับ ของดิน skill สุดท้าย แล้วก็ Bloodline นะครับ ของดินเนี่ยจะเป็น skill แรก ของน้ำแข็งเนี่ยจะเป็น skill ulti แล้วก็ของคิตตันเนี่ยก็จะเป็น ulti เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอ set skill นี้ไว้หน่อยนะ อันนี้นะครับ skill ที่สอง อันนี้จะเป็น skill แรก อ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ มาทุกคนเรามาลองล่าสัตว์หางกัน นี่ ดีเกินคาดผมบอกเลยทุกคน โอ้ย อ๋อ โดน cancel skill อะไรวะ เออทุกคนก้าวหางอ่ะมันจับจังหวะง่ายนะ พอมันคำรามเสร็จเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะไปนอนนะครับ นี่เรายัด skill เลย นี่คิตตันครับ น้ำแข็งครับทุกคน แล้วก็ดินครับ นี่เป็นไง โอ้โห นี่ครับ ยัดเข้าไปดิ เนี่ย ยัดเข้าไปดิ เนี่ยทุกคน เฮ้ยหนึ่งทับหกก็ตีได้นะทำไปเล่น ดูหลอดเลือดไป โอ้โห ดูหลอดเลือดดิ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ skill element ดินครับ element ดินอย่างโหด ปรับเข้าไป นี่ทุกคน ดูหลอดเลือด ดูหลอดเลือด เฮ้ยทำไปเล่นไปนะหนึ่งทับหกนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะลงไปนอนละทุกคน นี่ยัดเลยครับ ยัดไปเลย นี่ นี่ นี่ครับ ใครจะไปเชื่อ ใครจะไปเชื่อว่าหนึ่งทับหกมันตีบอสได้ นี่อ่ะยัดเข้าไปดิ ยัดเข้าไปดิ ทุกคนดูเลือด <laughs> เฮ้ย นี่เป็นหนึ่งทับหกจริงๆนะเนี่ยทำเป็นเล่น เออ element ดินอะแรงสุดแล้วทุกคน โอ้โห มันชอบ cancel จังวะ ไอ้ไอ้ก้าวหางอะไรของเองวะเนี่ย เอง cancel เก่งมากเลย รู้ป่ะ นี่ เอาอีกแล้วโดน cancel สอง skill อีกแล้ว มา มา cancel สอง skill เลยเหรอ มาดิ มาดิ เนี่ย มาดิ มา มา element ดินอ่ะทุกคน ถ้าเรายิ่งใช้โดนอ่ะ ยิ่งได้เปรียบเลยนะปึ๊บ นี่ทุกคนดู damage โอ้โห อย่างเท่ นี่คิดตันไป นี่อ่ะ โอ้โห อย่างแรง เฮ้ย นี่มันหนึ่งทับหกจริงๆนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย ปึ๊บ นี่ เอา เฮ้ย ทำไมตอนไม่อัดคลิปมันไม่ cancel ขนาดนี้ ทำไมตอนอัดคลิปแล้วมัน cancel เก่งจังวะ ฮะ ทำไมตอนอัดคลิปนายมัน cancel เก่งจัง นี่อ่ะ โดนเข้าไปดิ นี่อ่ะ โดนเข้าไปดิ ต่อยด้วย นี่ <laughs> ธาตุดินไป นี่อ่ะ โอ้โห นี่อ่ะ โดนเข้าไป นี่ ตายไหม เฮ้ย ตายว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย ดูดิ นี่ขนาดโดน cancel skill นะครับเนี่ย ถ้าไม่โดน cancel skill มันจะเร็วขนาดไหน เฮ้ย หนึ่งทับหกนะจริงๆ <laughs> พูดไปสิบรอบแล้วไอ้หนึ่งทับหกเนี่ย แต่ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่า แทบไม่เชื่อสายตานะครับ ว่าไอ้หนึ่งทับหกเนี่ยมันล่าได้จริงๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองแบบจริงจังนะ เข้าโหมดแบบจริงจังเลยนะครับ แบบไม่ให้มัน cancel skill เราเลยนะ มาดูกันครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ ทุกคนครับ คือว่าจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องไปแบบเอาอะไรเยอะมากเลยนะ แบบเอาเนตรไปตีบอสอะไรเงี้ยครับ แบบซูซานโอไปตีบอสนะเว้ย แบบว่าต้องแบบ เออ ต้องเปิดโหมดเนตรจุตินะ ต้องใช้เนตรนั้นเนตรนี้นะครับ ผมบอกเลยไร้สาระ ไร้สาระทุกคน ไอหนึ่งทับหกก็ใช้ได้ โอ้โห เป็นไง นี่มา เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะ เอาอีกรอบหนึ่งครับ นี่เปิดโหมดเลย ปั๊บ ไร้สาระนะ ไอพวกเนตร ไอพวกซูซานโออ่ะทุกคน นี่ของจริงอะอยู่นี่ หนึ่งทับหก หนึ่งทับห้า นี่ของจริง เนี่ย ทุกคนบอกเลย มหาเทพอยู่ตรงนี้แล้ว เฮ้ยทุกคน เฮ้ย มันแรงยังวะ เฮ้ยมันแรงเกินคาดว่ะ มันแรงเกินคาดว่ะทุกคน เอาดี เอาดี เฮ้ยนี่แค่ไม่กี่ skill แล้วเนี่ย เดี๋ยวชาร์จจะกะรอเลย อันแน่ ชิวอ่ะ ชิวอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็ชิวอ่ะ เออ เออ เอาดิ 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 ไหนดูหลอดเลือดดิทุกคน <laughs> โอ้โห นี่ นี่ มาดิ อ่า เอาร้อง ร้อง ก้าวห่างร้องแล้ว เอ็งนี่มันบ้าหรือเปล่าวะ เอาหนึ่งทับหกมาตบข้า ตบเป็นลูกเลยนี่หว่า <laughs> ก้าหางบอกตบกูเป็นลูกเลยนะ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวลงมัน เดี๋ยวมันจะลงไปนอนนะ เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มเลย เอาเลยครับ ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไปดิ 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 เนี่ย เนี่ย เอาไปกินดิ เอาไปกินดิ โอ้โห อย่างแรงอ่ะ แรงจริง ก้าวหางร้องแล้วแบบ เฮ้ย นี่ข้าตกต่ำถึงขั้นที่แบบ โดนตระกูลกากๆอย่างนี้ตบแล้วเหรอ วิอ๋อ ตายแน่ทุกคนดอกเนี้ยแหละ เนี่ย คอมโบเนี้ย เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห อย่างแรง element ดินอะแรงสุดแล้วทุกคน จริง element ดินโคตรแรง เมื่อกี้เนี่ยเลือดเหลืออยู่ประมาณแบบ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ skill เดียวแตกเลยนะครับ โอ้โห ทุกคน เออ เอาไปใช้ก็ได้นะ ดีมากครับ ดีมากจริงๆ ผมเองยังไม่เชื่อสายตาเลยนะ ตอนที่ผมทดลองอะ เฮ้ย ไอหนึ่งทับหกมันดีขนาดนี้เลยเหรอ ทนใช้ไอ้พวกแบบซูซานโอมาตั้งโอ้ตั้งนานนะครับทุกคนครับ แล้วก็ใช้แบบไซลงไซเหล็กอะแรงแรงแรงมากครับ แต่ใครจะไปเชื่อว่าไอ้หนึ่งทับหกเนี่ยมัน มันจะดีขนาดนี้นะ เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคนครับ โอ้โห ผมเองก็เพิ่งรู้ โอเคครับทุกคนฮะ ก็คือว่าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาทุกคนเรามาล่าสัตว์หางกัน โอ้ นี่เลยอย่างโหด อย่าไปใช้ไร้สาระ นี่ของจริงอยู่นี่ โอ้โห ของจริง นี่อ่ะ โดนไปดิ โดนไปดิ ก้าวหางร้องแล้ว ก้าวหางร้องแล้ว ร้องแล้ว โอ้ พี่แกมันโหด